นั่งเรือสปีดโบ๊ทจากเกาะภูเก็ตไปเกาะรอก ถ้านั่งเรือสปีดโบ๊ทควรเลือกนั่งด้านหลังเข้าไว้ น้ำทะเลอาจจะกระเซ็นเยอะหน่อย แต่ลดแรงกระแทกของคลื่นได้เยอะมาก ถ้าด้านหน้าแทบไม่ได้นั่ง เพราะกระเด็นกระดอนด้วยแรงกระแทกของคลื่นตลอด และมีโอกาสเมาเรือสูงมากๆ เกาะรอกอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่ แต่อยู่ใกล้ฝั่งจังหวัดตรังมากกว่า สามารถเดินทางมาได้จากจังหวัดกระบี่ หรือจังหวัดตรัง หรือนั่งเรือสปีดโบ๊ทจากเกาะภูเก็ตมาใช้เวลาสองชั่วโมงก็ถึงเกาะรอก เกาะรอกเป็นเกาะในทะเลอันดามันที่สวยงามมาก หาดทรายขาวละเอียด หนานุ่ม น้ำทะเลใส และมีบรรยากาศที่เงียบสงบ สดชื่นกลางทะเลอันดามัน เป็นดังเกาะสวรรค์ที่เหมาะกับการพักผ่อนเป็นอย่างมาก ไม่มีรีสอร์ท ไม่มีร้านค้า มีเพียงป่าเขา และหาดทรายขาวละเอียดเท่าที่มองเห็น ติดกับน้ำทะเลใสๆ ฝั่งที่จอดเรือคือเกาะรอกใหญ่ มีเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติผาเสม็ดแดง บนเขาเป็นป่าเสม็ดแดงที่สมบูรณ์ มองเห็นวิวท้องทะเลอันดามัน ผ่านหน้าผาที่สูงชัน ได้ยินเสียงคลื่นซัดหน้าผาดังชัดเจน ท่ามกลางความเงียบสงบ มองไปด้านทิศเหนือก็เห็นหมู่เกาะลันตา ฝั่งตรงข้ามคือเกาะรอกน้อย เดินเลียบหน้าผามาเรื่อยๆ ก็มองเห็นเกาะห้าแห่งหมู่เกาะลันตา เมื่อสุดทางลงผาเสม็ดแดง จะเป็นป่าเตยติดชายหาดและโขดหินในอดีตกาล เมื่อเดินสุดทางแล้ว พบว่าน้ำทะเลกำลังขึ้น คลื่นซัดเข้าฝั่งกระทบหินแรงมาก น้ำขึ้นมาเหนือหาดทรายแล้ว จำเป็นต้องรีบเดิน เกาะก้อนหินไปทีละนิดทีละนิด เพื่อพยุงตัวจากความแรงของคลื่นในทะเล เดินมาถึงพื้นที่หาดทรายแล้ว หันกลับไปมองด้วยความโล่งใจที่เดินผ่านมาได้อย่างปลอดภัย แล้วเดินต่อไปให้ถึงหน้าหาดนั่งเรือข้ามจากเกาะรอกใหญ่มาเกาะรอกน้อย เกาะรอกน้อยมีชายหาดที่ขาวละเอียดหนานุ่มเช่นกัน และน้ำทะเลก็ใส แต่หน้าหาดจะแคบกว่ามาก และถ้าช่วงน้ำทะเลขึ้น หน้าหาดก็จะอยู่ภายใต้น้ำทะเล เป็นช่วงเวลาที่ได้สัมผัสบรรยากาศบนหาดทราย ที่มีเกลียวคลื่นซัดเข้ามาตลอดเวลา ทุกก้าวบนหาดทรายจะถูกกลบในพริบตาเมื่อน้ำทะเลซัดคลื่นเข้ามาเกาะรอกเป็นเกาะที่สวยงามมาก มีแต่ธรรมชาติ เมื่อมาแล้ว ควรได้สัมผัสทั้งฝั่งเกาะรอกใหญ่และเกาะรอกน้อย